สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอาหาร อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อ่าน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจใส่อยู่ก็สิเป็น เศษอาหารครับเศษข้าว นี่พี่น้อง อ่าเลี้ยงทั้งไก่ทั้ง เป็ดได้นะครับ นี่ เป็นเศษข้าวเศษอาหาร ที่ ได้จาก ที่มันเหลือกินจากหน่วยงานจากร้านอาหารร้านค้านะครับ ที่เราไปขอเอา นะครับ จากโรงเรียนที่เราสามารถไปขอได้ นะครับ เราก็เอามาสามารถเอามาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่เรานะครับ อ้วนดี นะครับถ้าใส่สูตรนี้ นี่ครับเป็นเศษข้าวเศษอาหาร เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เป็ดไก่เราก็กินครับ ไก่ก็กิน เป็ดก็กิน เศษอาหารสูตรนี้นี่ อ่า มันก็จะมีข้อดีอยู่ คือหนึ่งมันอ้วนนะครับเพราะว่ามันจะมี หลายอย่างนะครับคือว่าแหละเพิ่นเฮ็ดเป็น อ่าเป็นเศษอาหารมันก็จะ หลายอย่างแน่นะครับ จะมี ผงชูรสน้ำปลานะครับ ทำให้เป็ดทำให้ไก่เฮาอ้วน นะครับ เป็ดไก่ก็อ้วนดีใหญ่ดี คุณ หน้าแดงจึ้งครึ่งครับบักพอพันธุ์ เป็ด เป็ดตอนนี้ก็จะเหลือ เหลือแต่ชุดแม่พันธุ์นะครับ กับชุดลูกน้อย เป็ดทางในฟาร์มก็จะเหลือบ่หลายนะครับเพราะว่า จำหน่ายออกไปแล้วนะครับ เหลือชุด ชุดลูกนี่ครับ อันนี้คือชุดลูกอนุบาลไว้อยู่ สิบกว่าตัวมีสองชุด นะครับ ชุดหน่อยอยู่ประมาณสี่ตัว นอกจากชุด สามอาทิตย์แล้ว สาม สี่เข้าเดือนหนึ่งแล้ว ครับ เลี้ยงก็จะเป็นอาหารไก่น้อยครับ ครับจะเป็นอาหารไก่น้อย เราก็จะเลี้ยงไว้ อันนี้ก็จะเป็นทาง อ่า ห้างไข่นะครับที่ทางฟาร์มเขาเฮ็ดไว้ ครับห้างไข่ นี่ครับนี่ครับ มาเบิ่งไข่เขา คุณ ไข่เป็ด อันนี้คือไข่เป็ดนะครับ อันนี้ก็แม่น นี่ไข่เป็ดด้วยกันพี่น้อง ในไห เขาก็เฮ็ดไว้ ใส่จังซี่ล่ะเฮ็ดไว้ ง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆนี่ก็ไก่ อันนี้เป็นไก่ อันนี้ก็เป็ด มีอยู่บ่ ขี้หมองพี่น้องเลยอันนี้ก็บ่รู้ว่ามีบ่ นะครับ คุณเขาเฮ็ดไว้พุ่นอันนี้ก็ไก่ นะครับที่ทางฟาร์ม เราเลี้ยงไว้ ขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ยก็บ่ได้ เอาไปใส่เที่ยนะครับผู้ใดอยากได้ ก็มากรอกเอานะครับ ก็ขายเนี่ยแจกแน่ละ ให้เนี่ยให้เนี่ยเอามาเอาสอบสองสอบก็ ให้ไปเลยนะครับ เอาลายก็ขาย ครับนี่เป็ด นะครับคุณ กำลังจะเข้าไปหั่ง เฮ็ดหั่งไว้ นะครับเอาไข่ปลอมรอไว้ นี่ครับ บรรยากาศการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แม่อันนี้ไข่ไก่นะครับนี่ ไข่ไก่น้อยใหญ่หาดไก่บ้านครับ บ่รู้จักตัวอยู่นี่ไข่น้ำกันนี่ สิบ่ฮอดสามตัวพุ่นบ่ สามตัวสี่ตัวพุ่นบ่นี่ไข่อยู่นี่ ไข่พอไข่เขาละรุ่น อันนี้ก็เป็ดครับนี่ไข่เป็ด สองแม่นะครับผมเอาออกไปแล้ว ออกใส่ ตู้ฟักไว้ อันนี้ก็สองแม่ครับ เดี๋ยวสองแม่มีสองแม่ที่มันไข่น้ำกัน นะครับ นี่ก็อีกแม่หนึ่ง แม่นี่ นี่ครับ แม่นี่ก็ได้ แม่นี่ก็กำลังจะ แมบกำลังจะฟักแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น ไข่ ที่ มันไข่ซ้อนกันนะครับมันหลายหลายผมก็ จะเอามาใส่ตู้ฟักไว้นะถ้ามันหลายหลาย หลายเกินไปก็ เอามาใส่ตู้ฟักไว้นี่ ตู้ฟักเป็นตู้ แบบนี้นะครับ ก็มีการแตกไปเนี่ย แล้วเป็นบางส่วนนะครับ บางน้อยก็แตกไปแล้ว อ่า เราจะมาพลิกไข่ มือละรอบนะครับหรือสองรอบก็ได้ นะครับ เราก็จะพลิกไข่มือละรอบสองรอบก็ได้ ครับ ทางนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ จากแต่ก่อนนี่เฮ็ด อยู่นี่ก็สิ ต้นกล้วย หลายขนาด พี่น้อง ตะกี้ก็มีแต่ต้นกล้วยเลยบริเวณนี้ นี่เหลือกอเดียวพี่น้องเลย <laughs> เหลือกอเดียว เดี๋ยวจักหน่อยก็เบิดครับ จักหน่อยก็เบิดแล้ว อันนี้กล้วยท่านี้ในเป็นหน่วย แก่แล้ว อาจจะขายก็ขายบ่ได้แล้ว มันแก่แล้วครับเดี๋ยวมันจะ สุกเป็นนั่นแหละ สุกผมก็จะตัดลงนะครับตัดลงให้เป็ด ตัดลงให้เป็ดกินบ่อน้ำ บ่อเขา เล่นน้ำแน่เขากิน เขาก็ใส่ในถังก็มี เลี้ยงง่ายๆ สบายสบาย เป็ดไก่ ส่วนหลายเป็ดเป็ดบ่ค่อยตายนะครับ ก็สิตายในไก่เพราะว่าเลี้ยงไก่ ใส่กับเป็ดก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ช่วงวังหน้าฝนวังยาหลายๆแม่ บ่รอดจักแม่ครับเพราะว่าผมก็ บ่ค่อยได้อนุบาลไก่นะครับก็เลี้ยง มันฟักแล้วก็ให้แม่เขาเลี้ยงเลยเลี้ยงไว้ง่ายๆ แต่สิอนุบาลแต่เป็ดไว้ อนุบาลแต่เป็ด มองอนุบาลมันบ่พอนะครับ อ่าฝั่งนั่นก็สิเป็นห่านครับไก่ไข่ผมก็ อ่าปลดออกไปแล้วนะครับ ไก่ไข่ก็ปลดออกแล้วแล้วห่านห่านสองตัว บ่รู้ว่าเขาจะไข่ตอนไหน ห่านเหลือสองตัว นี่ครับ สำหรับข้อเสียนะครับมาเบิ่งข้อเสียบัดนี้ ข้อเสียบ่รู้ว่าผมเว้าไปไปนะครับเดี๋ยวค่อยเอา มาย้ำอีกเทื่อนึง นะครับ ข้อดีคือเป็ดอ้วน เป็ดไก่อ้วนประหยัดนะครับประหยัดต้นทุนลดต้นทุนได้หลายนะครับ ลดต้นทุนได้หลายข้อเสีย คือ อาจจะมี สาร สารที่มันบ่ สารพิษนะตกค้าง จากอาหารจากเศษอาหารจากผักนะครับผักเพราะว่าผักซื้อตามตลาดอาจจะฉีดยาฉีดหยังนะครับอาจจะมีสารพิษตกค้าง อาจจะเฮ็ดให้เป็ดให้ไก่ป่วยได้นะครับ อ่านะครับทางอยู่แต่ทางอยู่ฟาร์มก็ อ่ามีแน่แต่ว่าก็มีถ้าเห็นแต่รักษานะครับก็เอายาใส่เพราะว่าอยู่ฟาร์มก็จะมี ยาให้กินอยู่ตลอดนะครับเอายาให้กิน นะครับเอายาใส่ในน้ำให้กิน นะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ไก่เฮากะ บ่ค่อย มันบ่ค่อยยั่งนะครับถ้าเลี้ยงเลี้ยงไก่บ้านไว้กับเป็ด ข้อเสียเลยคือ มันสิบ่ค่อยยั่งนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้อนุบาลนะครับถ้าอนุบาลไว้ก็อาจจะยั่งอยู่ อ่าเลี้ยงไว้กับเป็ดกับหยังมันมากิน เป็ดก็เหยียบไปยามอ่าตกน้ำตกในเนี่ย นะครับสิประมาณนี้ นี่แหละครับ เป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮา สิประมาณนี้ช่วงหนึ่งผมก็เลี้ยงหนอน บ่มีเวลาเบิ่ง เลี้ยงหนอนแมลงวันลาย ช่วงหนึ่ง อันบ่ได้อันนั้นมันบ่มีพื้นที่บ่ได้อันนั้นฝนตก บ่มีหม่องเลี้ยงดีๆ นะครับบ่ได้เฮ็ดหม่องเลี้ยงดีๆ เอา นี่แหละครับสำหรับ อ่า พามาเบิ่งการให้อาหารเป็ดอาหารไก่นะครับสูตรอาหาร ง่ายๆนะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนพร้อมนะครับ ถ้าใครมีเศษอาหารก็เอามาให้เป็ดให้ไก่ได้ นะครับถ้าบ่มีก็ไป เอาถังไปขอเอาน้ำร้านน้ำหยังไปเอาไว้นะครับ นะครับรู้จักเพิ่นน้ำโรงเรียนน้ำหยังเศษอาหารนะ มีเยอะแน่นอนครับ แบ่งๆกันมาเป็ดไก่เฮาบ่หลายเฮาก็พอมาแบ่งได้ แต่นี่ก็กินบ่เบิดครับได้ฮอดมื้ออื่นผมเอาให้ไว้นี่ มื้ออื่นเช้าก็บ่ได้ให้มัน เพราะมันกินบ่เบิดนะครับ หลายโพดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ พบพ้อกันไหมไว้เจอกันไหม อี พี ต่อไปนะครับ รับเมื่อนี้สวัสดีครับ